วัสดีครับนะฮะสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้มาพบกับนะฮะพระปิดตานะซีรีส์ต่อจากกินบ่อเซียนะครับก็คือรุ่นจินดามณีนะฮะกฐินหกเจ็ดนะครับแล้วก็มีพระปิดตานะครับรุ่นเอ่อ เงินล้านนะครับรุ่นเงินล้านมีมาแบ่งอีกห้าองค์นะครับแล้วก็จินดามณีมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะครับรายการอ่าทีเด็ดเลยแล้วก็รายการอ่าหลากหลายรายการเลยครับวันนี้เอามาให้ลองเลือกชมดูนะถูกใจตรงไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็มานำเสนอกันองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับนะ องค์แรกครับนะผมขอนำเสนอเป็นองค์นี้ฮะ นี่ฮะได้มาอีกหนึ่งองค์พี่นะเจออีกหนึ่งองค์พี่เลขค้นเบอร์สองศูนย์สี่ นะครับรายการนี้เป็นตะกรุดทองคำปิดแผ่นทองคำแท้นะครับรายการนี้จะเป็นการรายการเนื้อชานหมากนะครับนะฝังตะกรุดทองคำนะฮะ นะรุ่นนี้ฝังตะกรุดทองคำมีเพียงแค่สองเนื้อครับก็จะมีเพียงเนื้อใบลานกับเนื้อชานหมากครับนี่ฮะเนื้อชานหมากองค์นี้ครับนะมีหนึ่งองค์สุดท้ายครับ รายการเลขคนเบอร์สองศูนย์สี่นะครับรายการนี้นะครับแบ่งที่ราคาเดิมครับพี่ชาย รายการนี้แบ่งที่ หนึ่งพัน นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทผมปิดให้ครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สองรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะฮะหน้ากากอัปปาก้าลงยาจีวรนะครับรายการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่หายากครับนะรายการลงยาจีวรนะครับรายการนี้ลงยาจีวรนะครับผมขอที่นะครับนะขอที่หกร้อยบาทนะครับขอที่หกร้อยบาทนะครับนะลงยาจีวรพี่ไม่มีแล้วนะหมดแล้วหมดเลยพี่นะลงยาจีวรนี่หายากมากนะครับ ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณครับนะเนื้อผงขาวพุทธคุณครับเป็นผสมงาช้างพี่เลขคนเบอร์สี่เจ็ดสี่นะครับนะฝังตะกรุดทองทิพย์สองดอกครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะรายการที่สามแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สี่ครับรายการที่สี่นะฮะรายการนี้ฝังตะกรุดทองทิพย์สองดอกเหมือนกันพี่เลขคนเบอร์สี่เก้าเก้านะครับเลขโค้ดเบอร์สี่เก้าเก้านะครับรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทครับ นะฮะรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้านะครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกหน้ากากอัปปาก้าเหมือนกันพี่เลขโค้ดเบอร์หกเจ็ดครับแต่รายการนี้เป็นไม่ได้ลงยาจีวรนะครับนะไม่ได้ลงยาจีวรนะครับรายการนี้นะครับรายการที่ห้าแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่หกครับ รายการที่หกก็เป็นเนื้อก้นคกเหมือนกันพี่หน้ากากอัปปาก้าเหมือนกันนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งศูนย์รายการนี้เลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งศูนย์นะครับแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดก็มีหนึ่งองค์พี่นะเนื้อก้นคกหน้ากากอัปปาก้าพี่เลขโค้ดเบอร์สองสองศูนย์นะครับเลขโค้ดเบอร์สองสองศูนย์ใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมลองส่องให้ชมนะ อ่าสองสองศูนย์นะครับนะรายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับลองเลือกชมนะถูกใจองค์ไหนปิดเข้ามาได้พี่รายการเนื้อก้นคกนะเป็นหนึ่งรายการที่หายากนะ นี่ฮะรายการนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปดครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรขมิ้นนะครับ เลขคนเบอร์หมายเลขสี่สี่เลขเบิ้ลครับเลขคนเบอร์หมายเลขที่สี่เลขเบิ้ลครับเป็นตะกรุดเงินแท้สองดอกครับนะตะกรุดเงินแท้สองดอกรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยครับพี่ชาย รายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับนะรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้าครับรายการที่เก้าครับเป็นเนื้อผงธูปนะฮะนี่ฝังตะกรุดทองแดงสามดอกพี่เลขคนเบอร์สามสิบแปดครับเลขคนเบอร์สามสิบแปดครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยนะครับนะรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบครับรายการที่สิบรายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงนะฮะฝังตะกรุดทองทิพย์สามดอกนะครับเลขคนเบอร์หกเก้าเก้านะครับเลขคนเบอร์หกเก้าเก้านะครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่ สิบนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับฝังตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลขคนเบอร์เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับเลขคนเบอร์เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทครับนะรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับนะรายการที่ สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสองครับ รายการที่สองรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากฝังตะกรุดเงินแท้สองดอกเลขคนเบอร์สี่ศูนย์เจ็ดนะครับเลขคนเบอร์สี่ศูนย์เจ็ดนะครับฝังตะกรุดทองเอ้ยสังเงินแท้สองดอกนะครับนะรายการนี้เนื้อชั้นหมากนะครับรายการที่สิบสองนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากนะครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากนะครับนี่ฮะโรยผงจีวรหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแน่นๆพี่เลขคนเบอร์สี่ สี่ เดี๋ยวผมส่องกันนะพี่นะ เลขคนเบอร์สี่สามหรอซื้อสี่เจ็ดนะ นี่ฮะไปดูนี่นะ สี่สามสี่สี่สามสองหรือเปล่านี่นะโรยจีวรแน่นๆเลยพี่นะรายการนี้โรยจีวรแน่นพี่รายการนี้ขอโทษครับรายการนี้ขอแบ่งปันนะฮะพี่ๆนะฮะที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาทพี่จีวรหลวงปู่แน่นๆเลยพี่นะครับนะรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาครับรายการที่ สิบสี่ รายการที่สิบสี่ครับมาเป็นเนื้อผงธูปนะครับนะโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับโรยผงจีวรหลวงปู่มหาศิลาพี่เลขคนเบอร์สี่สี่เจ็ดสี่สี่เก้านะครับนี่ฮะสี่สี่เก้ารายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่นะครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาที่รายการสิบห้าครับรายการสิบห้าครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อชานหมากนะฮะหน้ากากทองทิพย์นะฮะเลขคนเบอร์สี่หนึ่งสองครับเลขคนเบอร์สี่หนึ่งสองครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับรายการหน้ากากนะครับรายการหน้ากากรายการค่อนข้างหายากนะครับนะ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่สิบหก รายการที่หกรายการนี้เนื้อร้อยแปดพุทธคุณพี่นะหน้ากากทองทิพย์พี่เลขคนเบอร์สี่หกแปดนะครับเลขคนเบอร์สี่หกแปดนะครับนะรายการที่ สิบหกนะครับนะรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับหน้ากากทองทิพย์พี่เลขคนเบอร์สี่เก้าสี่ครับเลขโค้ดเบอร์สี่เก้าสี่นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปดรายการนี้ท็อปบนสุดเลยพี่นะท็อปบนสุดเลยรายการนี้เป็นเนื้อใบลานหน้ากากเงินแท้นะครับเนื้อใบลานหน้ากากเงินแท้โรยจีวรหลวงปู่เลขค้นเบอร์สี่หกเจ็ดครับเลขค้นเบอร์สี่หกเจ็ดพี่รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับไม่ใช่หน้ากากชุบเงินนะครับแต่รายการนี้เป็นรายการบนสุดนะครับเป็นรายการหน้ากากเงินแท้ครับนะเนื้อใบลานนะครับนะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับนะรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อ นี่ฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อจินไอวานสบู่เลือดหรือเปล่าพี่นะเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนะ รายการนี้เดี๋ยวผมเช็คให้เป็นเนื้อคุกแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นี่ฮะหน้ากากแบ็คโรเดียมลายหน้าครับนะหน้ากากแบ็คโรเดียมลายหน้าครับ นี่ฮะเลข code number พี่หมายเลขหนึ่งสามศูนย์ครับ หนึ่งสามศูนย์พี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเลข code number หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับเลข code number หนึ่งศูนย์ศูนย์รายการนี้เป็นรายการแบ็คทองครับนะแบ็คโรเดียมลายทองครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการยี่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะฮะนะโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับเลข code number ห้าสิบนะครับหน้ากาก สาม เค ครับเงินทองหน้าครับหน้ากาก สาม เค เงินทองหน้าพี่นะโทษทีรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับนะเนื้อจินดามณีหน้ากากสามกษัตริย์นะครับโรยจีวรนะครับรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสองครับรายการยี่สิบสองรายการนี้เป็นหน้ากากสามกษัตริย์นะครับเนื้อจินดามณีนะครับฝังตะกรุดเงินแท้สองดอกเลข code number หนึ่งหนึ่งครับเลข code number หนึ่งหนึ่งนะครับรายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยพี่รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับนะรายการที่ยี่สิบสองนี่ครับนะยี่สิบสองนะครับ ต่อมากันยี่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อนี่ฮะผงพุทธคุณหรือเปล่าพี่นี่ฮะโรยผงงาช้างนะฮะหน้ากากนะฮะชุบเงินนะครับหน้ากากชุบเงินลาโรยพลอยเสกนะครับเลข code number สองสองแปดเลข code number สองสองแปดพี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อรวมเนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณพี่ตะกรุดทองทองคำแท้ตะกรุดทองคำแท้เลข code number หกสิบแปดเลข code number หกสิบแปดครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะครับแบ่งปันที่แปดร้อยบาทครับรายการนี้แบ่งปันที่แปดร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับ รายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบห้าครับนะฮะรายการนี้ เดี๋ยวผมดูไปรายการแป๊บนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันคุกแร่เหล็กน้ำพีนะครับรายการยี่สิบห้าตะกรุดทองคำแท้ครับนี่ นี่ฮะ ตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะครับนี่ นะครับรายการยี่สิบห้านะครับรายการสุดท้ายนี่ฮะแบ่งปันที่ เลขกว่าเบอร์สี่สิบห้านะครับรายการนี้แบ่งปันที่เจ็ดร้อยครับ นี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันที่เจ็ดร้อยพี่ด้านหลังคมๆเลยเป็นรุ่นเงินล้านนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้แบ่งปันที่เจ็ดร้อยครับนะองค์แรกแปดร้อยนะครับนะวันนี้ลองเลือกชมดูนี่พี่นะเป็นพับปิดตานะฮะถูกใจไหนปิดเข้ามาได้นะครับที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะสำหรับนี้ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับนะขอบคุณมากนะครับ